อ่าสวัสดีครับ พบกับ พี จี เอ็ม นะครับ ปูนเกมมิ่งนะครับ วันนี้ปูนจะมาชี้แจงให้ฟังเกี่ยวกับการ ปั๊มหัวใจนั่นเองนะครับ ขณะนี้นะครับปูนอืมยังไงเขาเรียกว่าไงครับ คือจะไม่ทำคลิปออกมานะครับ ปั้มหัวใจจะไม่ทำคลิปออกมาให้แล้วนะครับ ก็ ก็คือแบบว่า มันทำคลิปแล้วมันหลายเวอร์ชันจัดนะครับ ก็คือรับปั๊มอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้ครับ โอเคครับ ขั้นตอนรับปั๊มของปูนนะครับ ก็คือให้ลูกค้า inbox มาทางแฟนเพจนะคะ แฟนเพจของปูนเนี่ยทิ้งลิงก์ให้ทุกคลิปเลยนะครับ จะอยู่ใต้ลิงก์นะครับ โอเค ราคาก็เบาๆครับ เดี๋ยวจะแปะให้ให้เลยครับ ตรงนี้เลยครับ โอเค นั่นแหละขั้นตอนของปูนก็คือให้ ล็อกให้อะไรนะ ให้ inbox มาทางแฟนเพจใช่ไหมมาคุยกันแบบว่าตกลงกันว่าจะอย่างนี้อย่างนี้ โอเค ก็มาคุยกันตามอัธยาศัยอะคุยกันเองไม่เป็นไร มีปัญหาอะไรก็ลดได้ประมาณนะ จ <laughs> ริงๆ ถ้าลดได้ก็ลด แต่ถ้าน่ารักก็ปั๊มฟรี <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค นั่นแหละก็ inbox มาเสร็จปุ๊บ เขาก็จะให้อีเมลให้อีเมลกับ pass ผมมาใช่ไหมผมก็จะเข้าดูปุ๊บว่า โอเค อุปกรณ์มันพอนะ เข้ารหัสได้ครับ แล้วผมก็จะเรียกบัตรทรูมาครับ บัตรทรูมาปุ๊บ ผมก็จะเช็คบัตรทรูถ้าบัตรทรูถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมก็ จะเริ่มปั๊มทันทีครับ แล้วก็ ไอการปั๊มเนี่ยครับ ก็จะประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับ หรือว่าถ้าไวหน่อยก็ประมาณ สิบ นาทีเสร็จครับ โอเค เอ่มเอออะไรต่อ แล้วการปั๊ม challenge นะครับ ปูนก็จะไม่ได้สอนแล้วครับ ก็คือจะจ้างปั๊มอย่างเดียวเลย <laughs> โอเค ก็เสียดายด้วยสำหรับคนที่ ผมปูนทำคลิปไปแล้ว แล้วก็ไม่ปั๊มกันเอง โอเค ก็ตอนนี้ก็ขี้เกียจทำแล้วนะคะ ก็สอนแต่ เอส บี Game Hacker นะครับ ก็จะสอนเปลี่ยนค่า เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ครับ ตามปกติครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตคลิปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันอัพเวอร์ชันนะครับ เออ ตอนนี้มันก็จะอยู่ประมาณ สามจุดศูนย์จุดสี่ ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวถ้ามัน สามจุดห้า สามจุดศูนย์จุดห้า ก็เดี๋ยวจะอัพให้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนใครที่ไม่เข้าใจนะครับ ไม่ข้องใจอะไรสักอย่างครับ ก็เขียนไว้ใต้คลิปก็ได้ หรือไม่ก็ inbox ทางเฟซเลยครับ เอ้ย ทางแฟนเพจเลยครับ โอเค ลิ้นติด ก็มาคุยกันได้ครับ เมื่อกี้มีคนมาถามว่า พี่ครับ พี่ครับ <laughs> ไม่ต้องเรียกพี่เรียกน้องก็ได้ครับ ผมยังเด็กอยู่ครับ เพิ่ง สิบสาม เอง ปีนี้ สิบห้า แล้ว เอ้ย ปีนี้เออ ปีนี้ สิบห้า แล้วครับ โอเค ก็ มาถามอะไรเรื่อยๆเปื่อยได้นะครับ แต่ว่า ถ้ามาถามเรื่องซ้ำๆซากๆ ผมก็ อ่ะ คิดถึงเขาใจเขาใจเรา ผมก็ไม่กล้าตอบ เอ้ย ผมก็ไม่ใช่ไม่กล้าดิ ผมก็ขี้เกียจตอบ ผมก็มีงานของผมที่ที่ผมต้องทำอ่ะ โอเค ก็เสียเวลาครับ ก็คือปล่อยเซอร์ครับ <laughs> โอเค ก็มาถึงขั้นตอนฮะ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่ามันปั๊มได้กันจริงหรือเปล่า นั่นเอง สังเกตครับ ตอนนี้เป็น หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งเก้า นะ โอเค จะเสกเป็นเท่าไหร่ดี <laughs> ปั๊มไปก่อนปั๊มไปก่อน รอสักครู่นะครับโปรแกรมกำลังรัน โอเค รันละรันละ พร้อมหรือยัง สี่สามสองหนึ่งตึ้งตึ้ง นี่ครับ นี่ไงครับ เพิ่มแล้วครับ เห็นไหมครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขั้นตอนก็อย่างที่ปุ้นบอกไปนะครับ แค่ กดลิงก์ข้างล่างครับ เป็น inbox page ครับ ก็เราเข้ามาคุยกันตามอัธยาศัยครับ ก็มาคุยกันได้ครับ โอเค ก็ถามตอบอะไรไปเรื่อยไปครับ ถ้าจ้างปั๊มก็บอกเลยครับ โอเค ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าใครโลกสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตอนแรกแล้ว ห้ามดูสำหรับคนโลกสวย สำหรับ ก็คิดถึงใจเขาใจเราครับ ผมกว่าจะมาถึงขนาดนี้แล้ว โอ้ ผมก็ต้องพยายามของตัวของผมครับ โอเค บ๊ายบายนะครับ